ไข่มดแดงกับแพงแพงพี่น้อง
สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรอีกแล้วพี่น้องเบิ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 งนี่ แกงหน่อไม้ใส่หมากผักหวานที่สำคัญที่เด็ดที่เด็ดพี่น้องของสูง ใส่ไข่มดแดงสดน้ำนัวๆเลยพี่น้องมามากับข้าวเหนียวหนึ่งเองใส่หัวหน่อยแหวนเพชรอีกแล้วพี่น้องนี่ สดน้ำกุกกุกหล่นหอมหอมหมากผักหวาน ยำแตกปุ๊อันนี้หายากเด้ยามนี่หน่อไม้นี่ไปย่าง อ้อมหาอันทั่วตลาดพุ่นนะแหวนเพชรซื้อมาไว้ล้านหนึ่ง65ล้านหนึ่ง35เพิ่นว่า เห็นละเพิ่นประฟาดใส่ล้านถือตัว
เธอสดน้ำเนี่ย
นี่สุดไข่มดแดงอุ้ยเน้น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 
ไม่ร้อนเหรอ นั่นปะ
ครับ
เป็นยังไง
หมากผักหวานนี่ออกหวานสมซื้อเลย ฟักทองเหนียวปะนะเพิ่นว่า
ป้าให้ยัง ให้มันยัง
ให้แล้วให้อีกรสให้นิดเดียว ซื้อมาตลาดวันอาทิตย์เป็นหน่อไม้เน่า วันนี้เป็นเลาะหาตลาดแป๊ดสามอีก ไปแย่งแม่ค้าแม่ค้าว่าโอ๊ยมันไปเสี่ยงไปกินเองอยู่เพิ่นว่า ผักขา ผักสุภาพ ว่าเท่านั้น
อืม อร่อย นัวมาก
อร่อยมากเขาบอกแล้วว่ามันนัว น้ำผักหวานใช้ไข่มดแดงนะ หมากผักหวานนี่กับเขากันนี่พี่น้อง
หวานเนาะ
ไข่มดแดงจะแบบสมๆนิดนึง
อืม ส้มอยู่เด็ด
เพราะว่ามันมีแม่สม น้อยหน่อย
อืม ส้ม ฉันกินไม่ส้ม
บอกว่าสมก็สมแล้วเป็นยังไงเนี่ย
ทำไมไม่ส้มล่ะ
พวกหนึ่งบอกว่าสมไม่ส้มไม่ส้มนั่นล่ะ
เอาอะไรมาส้มก่อน นี่แหละเหตุผลที่ไม่นั่งกินด้วยกันนะคะ ตีกันค่ะ
หมากนี่ยำจากผู้ ครับ ไม่ได้กินหน่อไม้แกงหน่อไม้ทุกคนอ่ะ
นี่หน่อไม้สดนะ
หน่อไม้สดมันหากินยาก มันบ่ออกนะนี่นะแรง แต่กล้าว่า ต้องโทรไปจอง กับเจ้าของสวน มันก็มียามถือยามแพง ยามไม่แห้งน้ำกัน ไป บอกให้ออกไปเฮ็ด อาหารอีสานขายแล้วล่ะ เปิดร้านหน้าบ้าน บ่แม่นอาหารตามสั่งนะ อาหารตามใจแม่ค้า
โอ้
ต้องซดต้องคุย
ไม่ได้ตักมาเยอะ
ไอโหดๆ อยู่ เมนูซดน้ำ เขาเบิดแล้ว เมนูเขาหมดกล่องแล้ว จำทางนั้นคือเลียงทางพี้เนาะ อย่าจำซดเอา มันจะบ่เบิด
ข้าวนิ่มมาก
สุดยอด ฮอดปลายกัก เหลืออีกแกงหนึ่งถ้าจะกิน แกงยอดพร้าว อิ่มบ่
มันจะนอนไม่ได้
จำ
ตังปลากินหมดแล้วลูก ฮะ
ว่าไม่หรอก เห็นซื่อๆ ไปจ้ะพี่น้อง สำหรับเมนูนี้ แกงหน่อไม้ ใส่หมากผักหวาน ใส่ไข่มดแดง นัวลึกคือเก่าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน กลับมาพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย